สำหรับบุคคลที่คู่ควร ผมท็อป Yodpiya Boondirek ครับ มีคนถามผมมากมายเลยครับ ว่าเอ๊ะทำงานอยู่บนเครื่องบินน่าจะสบายอยู่แล้วอ่ะ แล้วมาทำโมนาวีทำไม อยากทราบไหมครับ <laughs> ครับ มันมีประโยคหนึ่งครับ เขาบอกว่า a more meaningful life ชีวิตที่มีความหมายมีคุณค่ามากกว่า จุดนี้ครับ มันผมพบครับ พบความหมายแล้วก็พบคุณค่า ในแก่นงานในเนื้องานของการทำธุรกิจโมนาวีครับ กับคุณค่าและแก่นของมันเนี่ยอยู่ในส่วนของการดูแล downline พอพูดถึง downline นะบอกตรงๆเลย ไม่รู้ใครจะอารมณ์เดียวกับผมหรือเปล่าสำหรับคนน้องใหม่ในวงการนะครับ ธุรกิจเครือข่ายอะครับ ตื่นเต้นอะมันเขินบอกไม่ถูก คืออารมณ์ของคนที่รับเงินเดือนมาตลอดชีวิตนะอยู่ในเป็นตัวเล็กๆ อยู่ในองค์กรที่ใหญ่มากอะครับ พอบอกว่า downline อะครับ คือคนที่มาร่วมธุรกิจกับท่าน ธุรกิจที่ท่านสร้างขึ้นมาครับ ผมขออนุญาตนะครับ นิยามคำว่า downline ในความเข้าใจของตัวเองนิดหนึ่งนะครับ downline สำหรับผมเนี่ย คือเพื่อนมนุษย์ใกล้ๆตัวเรานี่แหละครับ ที่เขาเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเราครับ แล้วก็มีการตัดสินใจที่จะเข้ามาร่วมเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายเดียวกับเรา ดังนั้นนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าการสร้างธุรกิจโมนาวีครับ เหมือนกับการสร้างครอบครัวครับ ณ วันนี้มีหลาย ๆ ท่านเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่า อารมณ์ของความเป็นครอบครัวเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่น คุณวสันต์คุณกุล พี่เก๋ พี่ตุ้ม หรือแม้แต่ทุก ๆ ท่านที่อยู่ตรงนี้ครับ ความเป็นครอบครัวเนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เติมเต็มชีวิตนะครับ ตรงนี้นะครับ มันสร้างความรู้สึกที่ว่ามีเรื่องราวมากมายเลยที่ผมจะอยากจะเกี่ยวข้องสื่อสารกับคนในครอบครัวของผมนะครับ การดูแล downline ในอุดมคติของผมเนี่ย ผมขอเชื่อมโยงผูกพันกับเขาด้วยคำถามแรกเลย เป็นคำถามที่ผมได้รับมาจากคุณสตีฟ ในชีวิตคุณนะครับ อยากทำอะไรบ้าง คุณอยากทำอะไรและคุณไม่ได้ทำบ้าง ผมท็อป Yodpiya Boondirek และทีมงาน มีความเชื่อครับว่าโมนาวีให้คุณได้ครับ ผมจะเอาหัวใจของผมครับ ไปใส่ใจกับ downline ครับ ในเรื่องของสุขภาพ ผมต้องแน่ใจว่าเขาได้รับสารอาหารที่จำเป็นที่สุดในร่างกายของมนุษย์นะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงสุดในโลก ออกมาในรูปแบบของน้ำผลไม้เข้มข้นสกัดนะครับ ในรสชาติที่อร่อยและกลมกล่อม ให้เขารู้จัก โมนาวี Essential เชื่อไหมครับ ผมใช้หลักของ lead by example ทำตัวเป็นตัวอย่าง เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วไปตรวจร่างกายของการบินไทยประจำปี เลข4แล้วนะครับ แต่สุขภาพเป็น A บวกบวกบวกครับ คะแนนเต็มก็แข็งแรงสุดๆ จากการดื่มโมนาวีนะครับ 4 เดือนเต็มๆ โดยเฉพาะ NV Skin Care ครับ ผมหวังอย่างเดียวเลยว่าให้ downline เห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวพรรณของเราจนกระทั่งอดรนทนไม่ไหววิ่งไปซื้อกันมาครับ คืออยากหน้าตาเหมือนเราว่างั้นเถอะ แต่จุดสำคัญจริงๆแล้วเนี่ยครับ คือเนื้องานครับ ที่ผมจะสามารถถ่ายทอดครับ วิธีให้ downline ของเราเนี่ย ได้มีการ sharing ประสบการณ์ตรง ข้อเท็จจริง ข้อมูลที่ได้จากสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆในสินค้าครับ กับ คนที่เขารู้จักรอบๆข้างเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนการจ่ายเงินนะครับ และแผนการสร้างรายได้ และแผนการตลาดอันยอดเยี่ยมของบริษัทโมนาวี ให้เขาได้มีการถ่ายทอดในความสามารถสุดๆ อย่างเป็นธรรมชาติในตัวเขาครับ จุดนี้แหละครับ ที่ผมมั่นใจมากๆเลยว่า องค์กรจะแตกออกไปอย่างเป็นธรรมชาติจริงๆ ความเป็นธรรมชาตินะครับ ลอกเลียนแบบได้ ใช่ไหมครับ เราไม่ต้องไปเติมอะไรเข้าไป ดังนั้นการแตกตัวอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยบริษัทและสินค้าที่ดีที่สุดแบบนี้ครับ ผมมั่นใจครับว่าในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นที่เดียวครับ คือที่โมนาวีครับผม